สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับ สุขเสมอมั่นเสมอมันคือเก่านะครับ ความสุขอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีนะครับ ผู้ใดได้ฟังคลิปนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ พื้นภาคบ้านเฮานี่แหละครับ ผมก็เป็นคนอีสานนี่แหละนะครับ ก็อยากแนะนำข่าวคราวดีๆ เกี่ยวกับโครงการซิมปันสุขครับ อีพ่ออีแม่เฮานะครับ เคยได้ยินกันบ่นะครับ เป็นโครงการนะครับของคลื่นสัญญาณฟิวนะครับ เป็นคลื่นน้องใหม่ในเมืองไทยนี่แหละ ถามว่าสิ่งนี้มันคืออิหยัง มันก็คือซิมโทรศัพท์นี่แหละครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ เคยเติมเงินโทรศัพท์กับเครือข่ายต่างๆ แม่นบ่ครับ บริษัทต่างๆ เนี่ย เฮาเติมเงินโทรศัพท์เพื่อไปเล่นเน็ต เพื่อไปโทรออกนี่ เฮาบ่เคยได้เงินคืนจักหม่องบ่ครับ พ่อแม่พี่น้อง มาใช้โครงการซิมปันสุขครับ ซิมฟิวนำเฮาเนี่ย พอแต่มาใช้ปุ๊บ สามารถที่จะมาสร้างรายได้นะครับ มีค่าคอมมิชชั่นจากการแนะนำ เฮาไปแนะนำญาติๆ เพื่อนๆ น้องๆ เฮา เข้ามาสมัครเป็นดีลเลอร์นะครับ เป็นคู่สัญญาของบริษัทเพื่อที่จะมีรายได้นี่ เฮาก็สิได้ค่าคอมมิชชั่นจากการแนะนำพร้อม เติมเงินเองก็ได้เงินกลับคืนมาพร้อมนะครับพี่น้อง บ่มีคลื่นใด บ่มีค่ายใดในเมืองไทยที่เฮ็ดมาก่อนนะครับ มีคลื่นสัญญาณฟิวนี่แหละนะครับ ของโครงการซิมปันสุขของบอสเตนะครับ ถูกกฎหมายนะครับ จดลิขสิทธิ์กับ กสทช. แล้วเรียบร้อย พี่น้องสามารถเสิร์ชเบิ่งทาง Google ได้นะครับ ข้อมูลนี้ แล้วก็สิเปิดโตนะครับ ในปี 2565 นี้ เพราะนั้นพี่น้องเร็วๆ นะครับ อยากให้มาสมัครเป็นดีลเลอร์นะครับ ถามว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นหยังนะครับ มีโปรโมชั่นแจกเหรียญ Star World ครับผม เหรียญ Star World คือหยังครับพี่น้องครับ เหรียญ Star World เป็นลักษณะนี้ครับนะครับ เป็นลักษณะของที่เขาใส่สกุลเงินนะครับ สกุลเงินอยู่ในการซื้อขายในออนไลน์นะครับ เพิ่นสิแจกเหรียญ Star World กระเป๋าละ 1 ล้านเหรียญนะครับ ตอนนี้ผมได้มาแล้ว 1 ล้านเหรียญนะครับ ในโทรศัพท์เครื่องหนึ่งสามารถสร้างกระเป๋าเพื่อรับเหรียญ Star World ได้ 10 กระเป๋าเลยนะครับ ผมสร้าง 10 กระเป๋าแล้ว แต่ว่าได้มาแล้วกระเป๋าหนึ่งนะครับ ส่วนกระเป๋าต่อๆ ไป 2 ถึง 10 นั่นเพิ่นสิโอนให้อีกเทื่อหนึ่งนะครับผม เท่านั้นอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ เข้ามาสมัครเป็นดีลเลอร์เพื่อที่สิรับเหรียญ Star World ฟรีๆ นะครับ เพิ่นแจกเหรียญฟรีๆ มาให้เนี่ย 1 ล้านเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญนั้นมีมูลค่าขึ้นมา 25 สตางค์ เฮาสิมีเงิน 250,000 ทันที 200,500 บาททันที ถ้าเหรียญนั้นมีค่าขึ้นมูลค่ามาเหรียญละบาท เฮาสิมีเงิน 1 ล้านบาททันที จากการที่เพิ่นแจก 1 ล้านเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญนั้นมีมูลค่า 10 บาทละครับ ต่อเหรียญนะครับ พี่น้องครับ มีเงิน 10 ล้านทันทีครับพี่น้องครับ เพราะนั้นอนาคตบ่เป็นสิ่งที่แน่นอน แต่ว่าถามว่าเพิ่มมูลค่าแน่นอน บ่มีลงนะครับ มีแต่เพิ่ม เพราะว่าเพิ่นเอาเหรียญเหล่านี้ที่มาแจกให้ผู้ที่มาเป็นคู่สัญญา มาเป็นดีลเลอร์เนี่ยนะครับ ให้เป็นแรงกระตุ้น ให้เป็นกำลังใจในการมาขยายจุดบริการในการให้คนไทยเฮาเนี่ยมาใช้ซิมฟิวนะครับ ซิมปันสุขเนี่ย เพื่อที่สิบ่ต้องไปเติมกับค่ายอื่นๆ ที่บ่เคยได้เงินคืนเลยพี่น้องครับ มีแต่เขาเจ้ารวย นะครับ ปีหนึ่งเขาเจ้ารวยเป็นปีละแสนล้านนะครับ บ่แม่นเงินน้อยๆ แสนล้าน แต่ว่าเฮาบ่เคยได้คืนเลย เฮามาใช้ซิมฟิวครับ เฮาได้ค่าคอมมิชชั่นจากการแนะนำเพื่อนมาใช้นำ เฮาได้ค่าคอมมิชชั่นจากการที่เติมเงินนะครับพี่น้องครับ เพราะนั้นผมอยากสิแนะนำพี่น้องนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านภาคอีสานทางเฮานี่แหละครับ เข้ามาใช้ซิมฟิวนะครับพี่น้องครับ นี่กระเป๋าเงิน เดี๋ยวผมสิเปิดกระเป๋าเงิน Star World เป็นจั่งใดนะครับ ผมมีกระเป๋าแล้ว 10 กระเป๋านะครับ เดี๋ยวผมสิเปิดเบิ่งเด้อ เบิ่งหน้าจอนะครับพี่น้องครับ ใส่รหัสไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมใส่รหัสแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับผม เข้าไปเบิ่งนี่นะครับ หน้ามันสิเป็นแนวนี้ครับ ผมก็เข้าไปกระเป๋า กระเป๋าสร้างไว้แล้ว 10 กระเป๋าครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ ตั้งแต่กระเป๋าที่ 1 กระเป๋านี้เห็นบ่ครับ เบิ่งแรกๆของหน้าจอโทรศัพท์นะครับ เลื่อนลงด้านล่างกระเป๋าที่ 10 เห็นบ่ครับ กระเป๋าแรกเพิ่นโอนมาแล้ว 70,000 บาท เอ้ย โอนมาแล้ว 1 ล้าน 1 ล้านเหรียญ บ่แม่น 1 ล้านบาทนะครับ ตอนนี้มูลค่ายังบ่ถึงเหรียญละบาทนะครับ ประมาณเหรียญละอยู่ในสตังค์นี่แหละนะครับ เห็นบ่ครับ บรรทัดล่างสุดนี่ครับ คลิกเข้าไปนะครับ 1 ล้านเหรียญ Star Wars นะครับ ถ้าอยู่ในนี้นะครับ แต่ละเหรียญมีมูลค่าเหรียญละ 1 บาท ผมมีเงินอยู่ 1 ล้านบาททันทีนะครับ จากการที่เพิ่นโอนให้ฟรีๆนะครับพี่น้องครับ เป็นการกระตุ้นนะครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่เข้ามาเป็นดีลเลอร์ ก็คือเป็นคู่สัญญาในการทำธุรกิจของคลื่นสัญญาณฟิวนะครับ เพื่อกระจายจุดสัญญาณให้คนไทยเฮาทั้งประเทศเนี่ยครับ มาใช้สัญญาณฟิวซั่นเด้ ความหมายนะครับ สามารถโทรออกเล่นเน็ตนะครับ เล่นเกม แชทต่างๆ ได้คือกันกับเครือข่ายอื่นเลยครับ แค่เฮาเปิดใจเปลี่ยนมาใช้ซิม เปลี่ยนซิมจากที่เคยใช้เดิมๆ ที่เติมตลอดบ่เคยได้เงิน เปลี่ยนมาใช้ซิมนี่ครับพี่น้องครับ พี่น้องสิได้ซิมคืนทันที สิได้เงินคืนจากการเติมเงิน จากการแนะนำเป็นคอมมิชชั่นหลายๆ อย่างอยู่ในโครงการซิมปันสุขนะครับ ซึ่งตอนนี้เพิ่นเปลี่ยนมาเป็นโครงการเมืองปันสุขแล้วนะครับ นี่ผมสิให้เบิ่งตัวอย่างนะครับ เบิ่งในหน้าจอผมเลยนะครับ เบิ่งในหน้าจอผมเลยนะครับ เปลี่ยนจากรายจ่ายเป็นรายได้ที่มั่นคง ที่เติบโตและมั่นคง เห็นบ่ครับ เอาเบิ่งเลยนะครับ เห็นบ่ครับ แจกซิมฟรีก็มีนะครับ ซิมเนี่ยแจกฟรีอยู่แล้วนะ เฮาเสีย สิ่งที่เฮาเสียก็คือ เสียค่าสมัครเป็นดีลเลอร์ ก็เป็นคู่สัญญานะครับ เดี๋ยวผมสิเปิดให้เบิ่งนะครับ ผู้ที่เพิ่นสำเร็จแล้วนะครับ โครงการนี้เพิ่งสิเริ่มประมาณต้นเดือนมกราของปี 64 นะครับ มาถึงตอนนี้มันสิปลายปี 64 แล้วเนาะ มีคนทำเงินไปแล้ว สมัครเข้ามาแล้ว มาทำงาน มาทำอยู่ในโครงการซิมปันสุขนะครับ เนี่ย จั่งพ่อใหญ่เนี่ย รู้สึกว่าเพิ่นสิเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทำโครงการซิมปันสุขได้เงินไปแล้ว 63,032 บาทนะครับ และคนนี้แหละครับ คนนี้ทำกี่วันเนี่ย คนนี้ทำแค่ 4 เดือนนะครับ ได้ไปแล้วครึ่งล้าน ครึ่งล้านแตกแล้ว ได้ 505,516.33 บาทนะครับ พี่คนนี้ครับ ทำแค่ 41 วัน ได้ไปแล้ว 120,105.53 บาทนะครับ เห็นบ่ครับตัวอย่าง น้องคนนี้แฮงอายุน้อยๆหนึ่งครับพี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องมาฟังแล้วมาเฮ็ดเบิ่งเด้อ เขาเจ้าเฮ็ดเบิ่งนะครับ สองคนนี่ได้เงินผู้ละ 58,000 นะครับ เดือนแรกๆเฮ็ดอาจสิบ่ทันได้หลาย เฮ็ดก็หมายถึงจั่งใดครับ ก็สมัครมาเป็นดีลเลอร์ แล้วก็ไปแนะนำ การเฮ็ดบ่ยากเลยพี่น้อง สมัครมาเป็นดีลเลอร์ก็แนะนำเพื่อนมาสมัครเพื่อที่ใช้ซิมนะครับ เพื่อนๆเฮาก็ไปแนะนำนะครับ เพื่อนๆคนในเมืองไทยแนะนำจากเพื่อนในเฟซก็ได้ครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ แนะนำกันเข้ามาใช้ซิม เพื่อรับคอมมิชชั่น แล้วก็เพื่อเติมเงินและได้เงินคืนนะครับ ผมว่ามันคุ้ม บ่มีหยังเสียเลยครับ เปรียบเทียบแล้วกับทุกมื้อนี้เฮาไปซื้อซิม หรือว่าได้ซิมฟรีมาก็แล้วแต่นะครับ ในโลกปัจจุบันนี้เนาะ เขาแจกซิมแล้ว เพื่อให้คนมาใช้สัญญาณเขานะครับ แต่ว่าเฮาเติมเงินลงไป ไปใช้เน็ต ไปโทรออก เฮาบ่เคยได้เงินคืนเลยครับพี่น้องครับ เฮามาใช้ซิมฟิลครับ เฮาสิได้เงินคืนจากการเติมเงิน ได้จากการแนะนำนะครับ ผมอยากให้เข้ามาศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ข่าวดีบอกต่อสำหรับคนที่อยากเห็นโอกาส อยากมีรายได้นะครับ กับการทำออนไลน์นะครับ เฮ็ดบ่ยากจักเม็ดครับพี่น้องครับ มาเบิ่งผู้ที่เพิ่นเฮ็ดนะครับ บ่กี่เดือนบ่กี่มื้อนะครับ เห็นบ่ครับ เงินให้ถอน 70,000 บาท โอ้ยเนาะ มีเงินให้ถอนนะครับ ให้ถอน 170,000 บาท โอ้ย สุดยอดครับ คุณพี่คนนี้นะครับ คนที่ทำสำเร็จแล้วนะครับ เยอะแยะมากมายเลยพี่น้อง ผมยกตัวอย่างมาคร่าวๆแค่นี้นะครับ โครงการซิมปันสุขคืออะไรนะครับ นี่แหละครับ ผมก็อยากแนะนำนะครับพี่น้อง ซึ่งพี่น้องสามารถเข้าไปติดตามนะครับ ในเฟซหรือว่าเพจผมได้เลยนะครับผม นี่เป็นเพจนี้แหละครับ เฟซของ MR กิตติภาค เป็นชื่อผมเองนะครับพี่น้องเด้อนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เฮ็ดโครงการซิมปันสุขมาบ่ทันหลายเดือนดอก ก็บ่ทันได้รายได้หลายคือเพิ่นดอกนะครับ ก็กำลังนะครับ กำลังไต่เต้านะครับ นี่แหละนะครับ พี่น้องมาเบิ่งนะครับเนาะ มีการ <coughs> สร้างรายได้ได้จริงๆนะครับ นี่ครับ เพิ่นแจกเหรียญ Star World ผมก็ไปโพสต์เชิญชวนให้พี่น้องนะครับ ในเฟซนะครับ แจกเหรียญ Star World นะครับ นี่ครับ ใช้มือถือสร้างรายได้กับโครงการซิมปันสุขนะครับ สนใจติดโทรมาหาผมเลยก็ได้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ 097 729 8050 โทรมาหาผม ครูไก่นะครับ ผมเป็นครูไก่จริงๆ แล้วก็สอนโรงเรียนประถมอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับผมเนาะ เป็นครูแหละครับ ครูก็เฮ็ดธุรกิจนำได้คือกันนะครับ นี่แหละครับ เห็นบ่ เปิดรับสมัครดีลเลอร์รุ่นแรก 1 ล้านจุดทั่วประเทศ ตอนนี้นะครับ ดีลเลอร์ที่สมัครเข้ามาประมาณจำนวนนี้ประมาณ 40,000 กว่าคน บ่ทันถึง 50,000 อยู่ เพราะนั้นส่วนที่ถึงล้านจุดมันเหลืออีกหลาย พี่น้องฟ้าวเข้ามาครับ เข้ามาแล้วมาแนะนำกัน เฮายังมีโอกาสสิรับคอมมิชชั่นอีกเยอะเลยนะครับ จากการแนะนำเพื่อนนะครับ เข้ามาอยู่ในโครงการซิมปันสุข เห็นบ่ครับ ผมโพสต์นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ เข้ามาที่เฟซผมเด้อนี่ มาเบิ่งในเฟซนี่ อยากสมัครบ่ คลิกตรงนี้ครับ ลิงก์นี่ จุดผมคลุมดำเลย เห็นบ่ คลิกเข้าไปเลยครับ คลิกปึ๊บเข้าไป สิขึ้นมาหน้านี้เนาะครับพี่น้องเนาะ สิโชว์เข้ามาหน้านี้ พี่น้องเลื่อนลงด้านล่างนะครับ พอจะมาเห็นหน้านี้ นี่บอสเตเฮาครับ บอสเต ด็อกเตอร์รื่นฤดีนะครับ ลักษณะหุดนะครับ เพิ่นเป็นเจ้าของบริษัท เป็นประธานนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับ พี่น้องเข้าไปคลิกในการสมัครนะครับ หรือว่าอ่านเบิ่งข้อมูลนี่ นี่เป็นใบต่างๆ ที่เพิ่นไปจดลิขสิทธิ์แล้วเรียบร้อย ไปเซ็นสัญญานะครับ เป็นใบการออกใบอนุญาตให้แก่นะครับ บริษัทนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ ดร. เริงฤดี ลักษณะหุดนะครับ คือเจ้าของนะครับ ให้พี่น้องนะครับ เลื่อนลงด้านล่างสุดไปเห็นคำว่าขั้นตอนการสมัครนี่ครับ เหลืองๆ สีส้มๆ ตัวหนังสือสีขาวนี่นะครับ หรือว่าเพื่อนๆ ที่เข้าไปเบิ่งคลิปวิดีโอต่างๆ นี่ครับ พี่กบเพิ่นสอน คุณเดียวนะครับ เพิ่นสอนนะครับ ในการเข้ามาทำธุรกิจ พี่น้องเข้าศึกษาเบิ่งข้อมูลเด้อ ข้อมูลนี่ดีคักนะครับ อยากให้พี่น้องบ้านเฮาได้เข้ามาเรียนรู้นะครับ เพื่อที่สมัครเป็นดีลเลอร์ เพื่อรับรายได้เด้อครับพี่น้องเด้อ คันพี่น้องสิสมัครคลิกเข้าไปครับ ขั้นตอนการสมัครคลิกเข้าไปหนึ่งทีปุ๊บนะครับ จะเจอหน้านี่ วิธีการสมัครโครงการซิมปันสุขเนี่ย มีวิดีโอ คลิกเข้าไปเบิ่งก่อนก็ได้ คันบ่คลิกเข้าเบิ่งการสมัคร กดเข้าปุ่มนี้ครับ กดที่ปุ่มนี้เพื่อทำการสมัคร กดเข้าไปครับ สีเหลืองๆ เนี่ย แล้วก็สิโชว์หน้านี้ขึ้นมานะครับ โชว์หน้านี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะบอกว่า หน้านี้จะบอกว่า กรุณาติดต่อเพื่อขอลิงก์จากผู้สมัคร อ้าว แต่จริงๆ นะครับ คลิกเข้าลิงก์ผมเลยเนี่ยนะครับ คลิกเข้าลิงก์นี่เพื่อที่สมัครได้เลยนะครับ คลิกเข้าลิงก์หรือติดต่อโทรหาผมนะครับ ครูไก่นะครับ 0977298058 นะครับ นี่ก็เป็นซิมฟิวนะครับ ถามว่าซิมฟิวสามารถเล่นเน็ตนะครับ เล่นเน็ตหรือว่าใช้อินเทอร์เน็ต หรือว่าโทรหากัน โทรหาพี่หาน้อง สัญญาณแรงดีพร้อมพี่น้องครับ นี่เห็นบ่ครับ เพจผม เข้าเบิ่งเพจผมก็ได้เด้อ ฟิวเร็วแรงกว่าคลื่น 4G นะครับ สัญญาณ 2,100 และ 2,300 เมกะเฮิรตซ์นะครับ บนโครงข่าย NT ชั้นนำของประเทศนะครับ โครงข่ายเป็น NT นะครับผม นะ ก็คือใช้นำกันกับ TOT กับ CAT นั่นแหละครับ เพิ่น TOT กับ CAT ก็ร่วมกันเป็น NT แล้วนะครับ ตอนนี้เนาะ นี่นะครับ เพจของผม เพจของผมนะครับ ผมก็สิโพสต์ สามารถเข้าไปติดตามเพจนะครับ ของผมได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากสมัคร บอกข่าวๆ เรื่องราวดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้รู้จักกับการหารายได้เสริมนะครับ จั่งใดก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่จะรับเหรียญ 1ล้านเหรียญ Star Wars เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ